สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ โอ้ย มืด <laughs> ตอนนี้เป็นตอนเช้าเนาะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เนาะก็หน้าดำมาก <laughs> ตากแดดนะคะ ตั้งแต่กลับมาที่บ้านเนาะตากแดดมากเนาะก็คือในคลิปนี้นะคะก็ FC อ่ะ ที่กลับมาบ้านนะคะ ก็อย่าลืมหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ เสี่ยงโชคไว้หน่อย แบบว่าเรามาเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะคะ ใครที่มาเที่ยวเพชรบูรณ์ก็แวะหาจ๋าหน่อยเนาะ โหหนาวนะคะ ยิ่งอากาศร้อนแล้วมันหนาวเนาะบวกกับ หน้าเราเนาะ มันตากแดดตลอดอะหน้าดำมาก <laughs> ตอนนี้ก็คือ ให้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นิดนึงติดไว้หน่อยนะคะ ก็คือ6869นะคะ6869ก็อยากให้ซื้อ98ด้วยนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่ไอ้นี่เนาะเพราะว่ามันเป็นเลขอั้นด้วยนะคะสำหรับ98เนาะFC บอกว่ากลับมาอยู่บ้านทำอะไร ทำสวนยานะคะ ยาพารานะคะ <laughs> นะคะ ไม่ใช่ยางนะคะ ยาพารานะคะ ก็คืออันนี้นะของแม่ย่านะคะเพิ่งปลูกเนาะของจ๋าก็เพิ่งปลูกเสร็จไปนะคะ เดี๋ยว FC นะคะ FC ที่สนใจเป็นมะขามสุกแกะเปลือกสีทอง มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านนะคะ ส่วนแช่อิ่มนะจะมีเป็นรอบๆบางครั้งก็อาจจะมีนะคะ บางครั้งก็แบบทักมาช่วงมันหมดนะคะ ต้องขออภัยด้วย ก็คือถ้าเป็นสุกแกะเปลือกสีทองอ่ะรับประกันเรื่องความหวานนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ไปเป็นของฝากอย่างเงี้ยก็ แนะนำนะคะจะเป็นมะพร้าวกวนนะคะมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านแล้วก็มะขามสุกแกะเปลือกสีทองเนาะก็มะขามกวนเนาะก็อร่อยนะคะ อร่อยบอกเลยว่าสุดๆนะคะสุดๆเลย แล้วก็มะขามสุกแกะเปลือกสีทองนี่รับประกันเรื่องว่าเนาลาเนาะเพราะว่าเราแกะเปลือกแล้วเราเห็นเนื้อทั้งหมดนะคะ เราเห็นเนื้อทั้งหมดดังนั้นนะ รับรองได้ว่าได้กินทุกฝักที่สั่งซื้อนะ เพราะว่ามะขามปีนี้แพงมากนะคะ แพงมากเนาะถ้าแบบฝักนะ กิโลละ180นะ180นะ อันนี้ บอกราคาจริง ๆ เลยจ้ะก็เลยแบบแนะนำแบบสุกแกะเปลือกสีทอง ยิ่งเอาไปเป็นของฝากเนาะยิ่งแนะนำก็คือว่าถ้าพูดถึงอ่ะราคามันแพงนะคะสำหรับ มะขามแบบเป็นฝักอ่ะมันแพงแพงมากเลยแหละ180เลยนะคะ ก็ถ้ามันมีฝักด้วยแล้วก็มีเปลือกด้วยแล้วก็เราแกะออกมาเราจะเสี่ยงเรื่องหนาวลาใช่ไหมสำหรับแบบฝัก แต่ถ้าแบบเป็นแกะเปลือกนะ เราแบบว่าเห็นทั้งหมดแล้วเราได้กินทั้งหมดนะ อันนี้คือ แจ้งไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่หาตัวเลขอยู่ หรือว่าอยากซื้ออยากแบบว่ากลับมาเที่ยวเนาะใช้ตังค์เยอะอะไรเงี้ยอยากถูกหวยลองซื้อดูนะคะ6869นะคะ ขอบคุณนะคะ FC ที่ยังรักจ๋าและยังติดตามจ๋านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ